สวัสดีครับเพื่อนๆครับชวนเพื่อนๆมาทานขนมตาลครับผม อร่อยอร่อยครับร้อนๆเลยครับผมนะ ซื้อมาจากตลาดเนาะไม่ได้ทำเองครับผม มาทานด้วยกันครับผม อร่อยอร่อยครับ ช่วงนี้ก็ตาลก็เริ่มสุกเนาะ ตาลที่บ้านมีลูกก็จริง แต่เขาไม่มีเนื้อในนะครับผมนะ เลยไปดูที่ตลาดนะครับผมนะ ก็ได้เป็น แบบนี้มานะครับผมนะ มาครับทานกันครับ ขนมตาลครับอร่อยอร่อยครับ หอมมันกะทินะครับผม ใส่มะพร้าวขูดเนาะ หวานมันแน่นอนครับผมอร่อยแน่นอนครับ เชิญชวนนะครับทุกท่านเลยนะครับมาทานด้วยกันครับ ร้อนๆแล้วครับผม อยากให้ทุกท่านได้ลองชิม ด้วยกันเนาะหรือหาซื้อทานได้ตาม ท้องตลาดทั่วไปนะครับร้านขนมไทย นะครับผมหรือว่าตามช็อปต่างๆเนาะมีขายแน่นอนครับผม ที่บ้านก็นะครับดึกป่านนี้แล้ว ก็ยังมีร้าน มาขายนะครับผมนะ เป็นตลาดค่ำนะครับ แล้ว เป็นตลาดหัวค่ำเนาะของแต่ละบ้านน่าจะมีขายนะครับผมนะ บางบ้านก็จะขายตอนเช้าเนาะ นะครับ มาทานกันครับ ขนมตาลร้อนร้อนเลยครับผม ช่วงนี้ตาลเริ่มสุกครับ แต่ที่บ้าน สุกแต่ก็ไม่มีเนื้อในเนาะ มาครับทุกท่านครับผมทานด้วยกันครับอร่อยอร่อยครับผมนะ มากับบรรยากาศฝนจะตกกันเลยครับผมนะ ทานด้วยกันครับผมอร่อยอร่อยครับ เมนูขนมไทยนะครับ บ้านๆนะครับผมอร่อยแน่นอนครับเชิญชวนทุกท่านครับผมนะอยากให้ทุกท่านได้ลองชิมด้วยกันครับผม อร่อยอร่อยครับ เชิญชวนเลยครับผมนะ ที่วันที่อยู่ต่างประเทศก็ นึกคงนึกอยากทานนะครับผมนะ ต้องอดใจมาทานที่ไทยเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไทยก็ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปแล้วก็ตามร้านขนมไทยเนาะตามช็อปขนมนะครับมีแน่นอนครับ มาครับก็ทานครับผมทานกันครับ อร่อยอร่อยครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับไว้พบใหม่ กันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ